สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูวันนี้ต้มจืดจ้ะ ต้มจืดสไตล์กวางตุ้งนะคะกำยาแต่กวนทองตรงกวาทองหมายจะต้มกวาใจอ่ะนี่ก็ต้มกวาอันนี้เป็นอันนี้เป็นฟักนะคะ ฟักลูกเล็กจ้ะเดี๋ยวเราจะมาเอาเปลือกออกนะคะไผ่เพสินะเอาเปลือกออกก่อนนี่เป็นฟักลูกเล็กนะคะซื้อมาลูกละแปดเหรียญหมายฟ้าเนียปะมั่นจ้าโอ้แพงปะมั่นกอโหไตอ่ะถูกมากเลยนะคะ ลูกละแปดเหรียญเป็นฟัก เป็นฟักลูกเล็กจ้ะฟักลูกเล็กลูกละแปดเหรียญเปลือกออกก่อนจ้ะโอเค ทีนี้เราจะมาปอกแล้วนะคะ ได้แล้วปอกเปลือกออกแล้ว หั่นครึ่งหนึ่งก่อน ฉีดห้อยปูนสิ้น อย่าปีนเจ้ากำยังอย่าหวัดแก ก็จะมีไส้นะคะ มีเม็ด มีไส้ มีเม็ดจ้ะ ตัดออกเป็นอย่างนี้นะคะหั่นเลย咁樣做咧，切一個嚿嘅先至切咧比較好啲啊。咁就易啲啦。嗱，好容易嘅啫，ง่ายนิดเดียวนะคะ เราหั่นแบบนี้ออกเป็นชิ้นๆ แล้วทีนี้เราเอาไส้มันออกมันจะง่ายวันนี้จะมาต้มจืดสไตล์กวางตุ้งให้ดูจ้า เครื่องเยอะนะคะ ต้มจืดกวางตุ้งนะคะ เครื่องจะเยอะหน่อย เครื่องจะเยอะหน่อยไม่เหมือนต้มจืดไทยนะคะโอเค ตัดเม็ดออกก่อน หั่นอย่างนี้มันจะง่ายกว่าก็เหมือนโจกเลยจะหยีที่อ่ะจะยงหยีก็จะฟักนี่เป็นฟักยังไม่แก่นะคะ ฟักอ่อน ฟักอ่อนจ้ะ เม็ดมันยังไม่แก่ ก็ขายลูกละแปดเหรียญ ถูกดีก็เลยซื้อมาทำต้มจืด ไม้ฟันเลยเจ๋งกวนทองอ่ะ กินโต๊ะแล้วกำแพงแล้ว โอเค เรามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นชิ้นพอดีคำ 切粒佢，切粒佢。หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ชิ้นเล็กหน่อย อยู่ในจกขวัญทอง ลูกหนึ่งได้ตั้งเยอะนะ จะโกตอปะมัน หูโตอ่ะ เยอะมากเลยนะคะ โอเค ล้างให้สะอาด เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ล่ะยาวละ เรามาดูเครื่องต่างๆเลย เครื่องก็จะมี หอยเชลล์แห้งนะคะได้ก้อนอยู่ฉีอ่ะจำจะสวยแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ หอยเชลล์แห้งเราเอาน้ำออก หลังจากเอาน้ำออกเราจะมาบี้ บี้ให้มันละเอียดนะคะ บี้ให้มันแตกออกจากกัน ก็มาเจ๋งซอยเคยเจ๋งหลานเคยอ่ะ ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ เอาพอพอบี้แตกพอละ แล้วกำเจ้าเคยเคยสารเดี๋ยวตักกำเจ้าเคยเคยสารเดี๋ยวตักอะ โอเค ให้กำเสียงหาละ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ แหลกประมาณนี้ สำหรับคนไทยก็ยังไม่รู้จักนะคะ หอยเชลล์สามารถเอามาทำต้มจืด เอามาทำข้าวผัด เอามาทำน้ำพริกก็ได้นะคะ นี่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาดูเครื่องต่างๆ เครื่องก็มีกุ้งนะคะ กุ้งตัวหนึ่งนะคะ กุ้งสดนะคะ หั่น หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะมีหมูสันในนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ หั่นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มี อ่า เห็ดหอมนะคะ หั่นสามดอกนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก็มีขิงแว่นนะคะ ขิงแว่นใส่ขิงแว่น เดี๋ยวเซาหยกล่าฉีดลับแก่ต้มกู้ฉีดลับ เดี๋ยวเกิ้งพีเนี่ยเดี๋ยวห้าห้าละฉีดลับเคยอ่ะ โอเคเลยเจ๋งละ เรามาทำกันเลยจ้ะ โอเค ต้มน้ำนะคะ เราจะใส่ซุปกระดูกหมูเข้าไปจ้ะ จีกวัดทอง อ่า จีเราแม่พายจีฮะ หลอดที่จีกวัดทองเหรอเฮยยัดเป้า โอเค 加少少糖，ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนนะคะ หลอปูนกั้นเล็กกว่าทอง ปูนกั้นทอง ใส่พริกไทยนิดนึง 少少胡椒粉 โอเค ใส่ขิงเข้าไปก่อนนะคะ 放啲薑片落去 ก็ในยาวต้องเคยกวนชิ้น รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ โอเคจะน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่อันนี้เข้าไปหอยเชลล์แห้งนะคะ หลอที่ก้อนเหยี่ยวชื้อหลอหอยชิ้น ใส่หอยเชลล์แห้งเข้าไป ตามด้วยใส่หมู แล้วก็เห็ดหอมเข้าไปกุ้งเนี่ยเราใส่ทีหลังนะคะห้าแล้วจอยเมซินหล่ออ่ะจอยเมซินหล่อห้าแกหล่อจี้หยกทองหมายที่ต้องกู้หล่อหอยชิ้น โอเคเดี๋ยวต้องเคยขวัญละรอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้สักพักหนึ่งต้มสักพักหนึ่งประมาณสักสามนาทีก่อนนะคะจุ๋ยแต่คอยซ้ำพันจงจ่อเหยาละฮะเดี๋ยวต้องเคยขวัญซ้ำพันจง รอให้เดือดประมาณสักสามนาทีเราถึงจะใส่ฟักเข้าไปนะคะ แล้วก็กุ้งใส่ฟักกับกุ้งเข้าไปทีหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้าจุนเถากิน โอเคจ้าผ่านไปแล้วสามนาทีนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาใส่ฟักจ้ะ ฟองที่ต้มกว้าเลยจุ๋ยตายคอยอืมจีหลกฟันจงเราใส่ฟักเข้าไปต้มประมาณห้าถึงหกนาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้มนานนะคะ ต้มนานมันจะเละจ้ะ ต้มห้าหกนาทีประมาณนี้โอเคนะคะนี่ก็ใส่กุ้งเข้าไปจ้ะ ใส่กุ้งทีหลังนะคะ ใส่กุ้งเข้าไป โอเค คนนิดหน่อย โอเค รออีกประมาณสักห้าถึงหกนาทีนะคะ ตั้งต้มจีหลกฟันจ้องโอเคจ้า ปิดไฟนะคะ มีฟองช้อนฟองออกนะคะ เจ้าโผจะปัดสายที่โผเจ้าเคย โอเคกันล่ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ขออนุญาตชิมนะคะ เสียซีเหมยที่นะ <coughs> หูแรงอะตายกะ ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อยมาก ตักให้ดูนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ 好清甜啊，大家好好好味啊！โอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มจืดสไตล์กวางตุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคนะคะ อืม อร่อยมากโหเช่งถิ่มอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปิดฝาได้คือเอ่อปิดฝาได้เลยจ้า ปิดฝาไว้นะคะ ไว้เย็นนี้จ้ะ โอเค 大家希望大家中意呢個啊，好簡單啲餸啊，我煮好簡單啲餸，ทำกับข้าวง่ายๆนิดเดียวนะคะ สไตล์มาดามฮ่องกงนะคะ อ่า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ。